ขบวนที่ 6 นะคะ ชุมชนหายโศกชมรมไทยเก๊กหนองคายนะคะ ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับเทศบาลเมืองหนองคายตลอดมา และในงานประเพณีสงกรานต์หลายครั้งที่ผ่านมาได้ส่งสมาชิกเข้าร่วมประกวดยะแม่วันสงกรานต์ในปีพุทธศักราช 2557 จนถึงปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ โดยมีสมาชิกได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ เยอะแยะมากมายนะคะ ท่านแรกที่เป็นผู้ถือป้ายของชุมชนหายโศกนะคะ ก็คือคุณแม่ทิติลาพานประดิษฐ์ค่ะ ได้รับตำแหน่งยะแม่สงกรานต์ปี 2557 ค่ะ และ ผู้ถือป้ายชมรมผู้สูงอายุไทยเก๊กชุมชนหายโศกนะคะ ได้แก่คุณแม่ประทุมพัฒสันดรค่ะ ได้รับตำแหน่งยะแม่คำคูณปี 2558 ค่ะ คำว่าค้ำคูณคือมีอายุมากแล้วนะคะ แต่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ และลำดับที่ 3 ที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือนางรำอีสานบ้านเฮาค่ะ ผู้ถือป้ายได้แก่คุณแม่แต๋วนรสิงห์ได้รับตำแหน่งยะแม่แต่งกายงามปี 2558 ค่ะ และท่านที่ 2 คือคุณแม่ฮัวเหงียนถีได้รับตำแหน่งยะแม่นางลูกดกปี 2558 ค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา
กี่คนคะถึงจะเรียกว่าดกค่ะครูเก่ง ท่านรองเก่งคะกี่คนคะถึงจะเรียกว่าดก
ค่ะ ต้องดูว่าในปีนั้นมีลูกกี่คนค่ะ
อ๋อค่ะ
ผู้เข้าประกวดในปีนั้นมีลูกเยอะที่สุดกี่คน ก็จะได้ตำแหน่ง ยาแม่นางลูกดก
เดี๋ยวคอนเซปต์ปีต่อไปนะคะ จะมีอะไรที่แบบว่ามีชื่อน่าสนใจมากกว่านี้
ค่ะ
เดี๋ยว
ใช่
รอดูนะคะ
สังเกตนะคะผู้ที่เป็นนางรำนางฟ้อน นะคะก็มีคุณแม่สว่างจิตหมันพลศรีค่ะได้รับตำแหน่งยาแม่ขวัญใจประชาชนและก็ ควบอีกหนึ่งตำแหน่งคือยาแม่สุขภาพดีปี 2559 เลยนะคะท่านแรกเลยค่ะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ และในขบวนนางรำก็มีคุณแม่รัตยาประพจน์เจรกุลได้รับตำแหน่งยาแม่สงกรานต์ปี 2559 ด้วยนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะที่ได้รับตำแหน่งมาหมาดๆเลยนั่นแก่คุณแม่ไพวันหินการได้รับตำแหน่งยาแม่สุขภาพสมบูรณ์ปี 2559 เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นชมรมผู้สูงอายุไทยเก้งหายโศกนะคะร่วมกับชุมชนหายโศกค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองนี่คือสโลแกนของผู้สูงอายุในตอนที่ประกวดยาแม่สงกรานต์นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับจากชมรมผู้สูงอายุไทยเก้งหายโศกค่ะ
แปลขบวนด้วยนะคะ ชมรมไทเก๊กนะคะ จะอยู่ตรงข้างๆโรงพยาบาลนะคะ เวลาที่กลับบ้านทุกๆเย็นนะคะ
ยามฟ้าแดง แอบแอบเขียดนามองยามฟ้า มองนวล โมเขียดขา เหมือนหมอลำพากัน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน ตื่นเช้ารีบออกมา เร่ง ไถนารีบนำสาวสาวด อีสานบ้านของเราฟ้าดีแต่นานนม เอานาสู่ฟ้าฝน เฮ็ดนาได้บ่ลูกเราเฮ็ดนาได้ มวน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องกบกบเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดงและผักมี ฝนตกมามีของ ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งบกหาย มาเด้อมา มาเด้อ นับวัน กับใจบ่าวสาวไทย เสียงแคน ตุ้มตัวและแล เสียงแคนเสียง คอยน้องแล้ว มาเด้อมาช่วยกันต่ออีสาน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องกบกบเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดงและผักมี ฝนตกมามีของ ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งบกหาย มาเด้อมา มาเด้อ นับวัน กับใจบ่าวสาวไทย เสียงแคน ตุ้มตัวและแล เสียงแคน เสียง คอยน้องแล้ว
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับชมรมผู้สูงอายุไทยเก๊กหายโศกและชุมชนหายโศกค่ะ
ครับ ยอดเยี่ยมเลยครับดูหน้าตาผิวพรรณผู้ลำของชุมชนหายโศกไม่น่าจะเกิน 25 นะครับ
ค่ะถูกต้องแล้วนะคะ
รอยยิ้มอิ่มใจ
ถ้าได้ออกกำลังกายรับรองเลยไม่เกินอายุ
ครับ
25 ปีแน่นอน
ครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับสุขภาพเรายังดีเลยสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ และก็ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุไทยเก้งหายโศกได้แก่คุณแม่นงเยาว์ปรีดาสวัสดิ์นะคะได้รับตำแหน่งยาแม่ผู้สูงวัยซึ่งมีอายุมากที่สุดในปีพุทธศักราช 2557 ด้วย ชื่น